การเยี่ยมเยียนกันเพื่ออัลลอฮ์มีความประเสริฐอย่างยิ่งและมีรางวัลตอบแทนอย่างใหญ่หลวง มันคือสิ่งที่เกิดจากความรักเพื่ออัลลอฮ์และการหวังผลบุญจากพระองค์บ่ได้เป็นเพราะผลประโยชน์ในดุนยานี้แต่อย่างใด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวว่ารางวัลของมันคือความรักของอัลลอฮ์และชัยชนะด้วยสวนสวรรค์ กรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มจิตอาสามัสยิดอัตตักวากลุ่มสตรีมุสลิมมัสยิดดุนนุชช้างเผือกเชียงใหม่เข้าเยี่ยมเยียนคุณแม่ของเรืออากาศเอกอุษาบริสุทธิ์เจ้าของรีสอร์ทชื่อดังนามทัพอุษาซึ่งท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่ให้ความสำคัญในการดูแลสังคมมุสลิมในเชียงใหม่มาอย่างต่อเนื่องถือเป็นบุคคลที่มีคุณูปการท่านหนึ่ง กลุ่มดังกล่าวกว่า 20 คนรวมตัวกันในพื้นที่ของตัวเองเป้าหมายที่เดียวกันสำคัญคือการเยี่ยมเยียนพี่น้องผู้ป่วยผู้สูงอายุ
ของคณะกรรมการจังหวัดเขาเนาะ มาเยี่ยมเยียนท่านอาวุโส ท่านมีบุตรชายที่ เป็นคนเสียสละเพื่อสังคมมากมากเลยครับ นะ ก็ ต้องมีแม่อย่างกับท่านแหละ ถึงอบรมลูกชายที่เป็นคนดีของสังคมครับ
ไม่ ม้าเขาเลี้ยงลูกมาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทั้งหมด
ครับ
แล้วได้เป็นแม่ดีเด่นด้วย
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือหนึ่งเราจะเยี่ยมผู้สูงอายุ ก่อน นะคะแล้วก็เยี่ยม คนป่วย และท้ายที่สุดเราก็คือเยี่ยมมัวลับ นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังไม่รับอิสลามแต่ว่าสนใจหรือว่าคนที่เป็น อิสลามใหม่ๆแต่ก็ว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยเราจะเยี่ยมนะคะคือแนวคิดตั้งแต่แรกนะคะก็คือ พี่นิกนี่เคยรับอิสลามมาแต่ว่าพี่นิกไม่มีญาติ <laughs> ไม่มีญาติจริงๆก็เลยมีความคิดเราเคยทำมาแล้วแต่ว่าหยุดไปหลายปีปีนี้เราจะเริ่มต้นใหม่เพราะนั้นก็เราก็มี ผู้สูงอายุอีกหลายๆคนในชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่มัสยิดอัตตักวาช้างเผือกช้างคลานที่เรารู้จัก นะคะเราก็จะไปเยี่ยมหรือถ้าท่านนะคะอยากจะให้เราไปเยี่ยมเราก็ยินดีนะคะเราไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นสัปบุรุษของมัสยิดไหน นะคะขอให้มีคนแจ้งมาแล้วว่าอยากให้เราไปเยี่ยม นะคะหรือไม่เราก็จะขออนุญาตก่อนก็อาศัยเงินเล็กๆน้อยๆเวลาเราซื้อของเยี่ยมเราไม่ได้ซื้ออะไรมากมายเช่นซื้อไข่ ซื้อขนมซื้อผลไม้นะคะ คือจริงๆเราอยากทำแบบนี้ค่ะอยากทำว่าเราคนที่ไปเยี่ยมเนี่ยซื้อกับข้าวไปเองเราไม่อยากรบกวนคนที่ไปเยี่ยมไปนั่งกินข้าวด้วยกันพูดคุยกันคนเรามันจะมีความสุขตอนกินข้าวละหมาดร่วมกันแล้วก็นะซีฮัตถ้าหากว่าเป็นกลุ่มใหญ่ก็จะมีท่าน ผู้นำศาสนาไปด้วยนะแต่ถ้าเป็นกลุ่มย่อยเล็กๆก็อาจจะเป็นพวกเราเองที่คุยเรื่องให้กำลังใจกัน ในการเยี่ยมเยียนนะคะแล้วก็หลังจากนั้น ก็ แยกย้ายกันกลับบ้านเราก็จะวนเวียนไปอย่างนี้ค่ะ นี่คือโครงการเยี่ยมบ้านอยากสนับสนุนเราก็หรืออยากจะร่วมโครงการนะคะอาสาสมัครอยากเยี่ยมโครงการในชุมชนของท่านก็ คุยกับพี่นิกได้ค่ะ
ความสุขความอิ่มเอมที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการเยี่ยมบ้าน ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูด
นี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาเยี่ยมท่านผู้ใหญ่ที่ทับอุตสานะครับ ก็เป็นครั้งแรกของหลังจากรอมฎอนเนาะที่ได้ออกเยี่ยม พี่น้องประชาชนนะครับ ก็มี หลายหน่วยงานที่มาตัวกันครับ ทั้งกรรมการจังหวัดนะครับเปิ้นนำทีมมาเนาะก็มีกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มสวมัสยิดอัตตวา แล้วก็มัสยิดจ้างเผือกนะครับ ก็ได้มาพบปะ มาเยี่ยมผู้ใหญ่ที่ทับอุตสานะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจที่ว่าเราได้มาเยี่ยมพี่น้องมุสลิมตัวกันนะครับ ก็โอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์คิดว่าจะได้มาเยี่ยมพี่น้องหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่งต่อไปนะครับ
ก็ในความรู้สึกก็มีความรู้สึกว่าการเยี่ยมครั้งนี้ทำให้คนแก่เปิ้นมีความสุขนะเจ้าเนาะดูได้จากสีหน้าจาก กำอู้อย่างของเปิ้น เพราะฉะนั้นถือว่าการเยี่ยมให้กำลังใจจะเป็นสิ่งที่พี่น้องเราทุกคนควรเอาเป็นแบบอย่างอ่ะเจ้า เจ้ายะซะกัลลอฮ์ค่ะ
ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ ให้พวกเราได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับ มาเหมือนกลับมาบ้านแล้วก็ได้มาเยี่ยมเยียน ผู้อาวุโสที่นี่ก็คือมะผมนะครับ มีอะไรในทัพอุตสาที่จะเป็นประโยชน์กับท่านในไม่ว่าจะส่วนตัวหรือส่วนรวม ก็ขออย่าได้เกรงใจนะครับ ถึงแม้ว่าผมไม่ว่างก็จะมีตัวแทนอยู่ที่นี่อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็อย่าเกรงใจนะ เอาไว้มีโอกาสให้เราได้คุยกันต่อไป
แน่นอนว่าคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นย่อมสัตย์จริงเสมอ สังคมใดที่มีการเยี่ยมเยียนใส่ใจดูแลซึ่งกันและกัน ย่อมก่อให้เกิดความสุข ความเข้าใจ ความเห็นใจ ก่อให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคี ลดความเหลื่อมล้ำ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอพระทัย ชุมพลศรีสมบัติรายงาน